右手で殴るぞ。ゴムゴムのエレファントガ
男の戦いには立場ってもんがありやしょう。こっちも我慢して立場貫いてんでさ。グラビトー猛攻。
麦わら。
うん？こりゃ感情に怒りのかけらもねえ。みんながお前さんを助けようとすんだね。あんたは一体どんな人だい。優しい顔してんだろうね。目閉じなきゃよかったな。
A B C D パチンスクラパパカカカカスクルパパパ and a pa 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 boom スキヤピンポーン。
อ่ะโอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้อยู่ผมโยชิคิงครับต้องดูเชียงผมไทยเจนีเจอโยชิคิงครับเอ๊วันนี้ <laughs> อ่าอยู่กับผมวันพีชวอริยสี่นะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กันด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเควันนี้ก็มาเล่นวันพีชนะก็อยู่ภาคของเดดโรซ่านะอันนี้น่าจะเป็นภาคสุดท้ายของภาคนี้นะจะเล่นใครดีวะอ่าหลังสองปีลูฟี่ก็เล่นแล้วอุซอปก็อยากเล่นโรบินอยากเล่นนะ
ぼちぼち時間だ。
แฟรงกี้เล่นไปแล้วโซโลแล้วกันนะนี่นี่ก็โซโลหลังสองปีนะน่าจะมันอยู่นะอ่าตอนนี้น่าจะเป็นตอนหนีออกจากเดดโรซ่านี่เจอฟูจิโทระ
国を救った重賞麦わらサイクロフ。
อ่าเล่นพนันนะ
サボ、もう一。
<laughs> นี่ชาโบไปแล้ว
なんだそれ。
その噂は
え、
นี่
私の。
いいわけねえよ。
ああ、レベッカには
เนี่ยลูฟี่ก็จะหนีนะแล้วแบบตามสูตรนะก็ลูฟี่ไปประเทศไหนประเทศนั้นก็ประชาชนก็ตามมามาขับไล่นะขับไล่ด้วยความยินดีนะ
それに。
ロメオ。
<laughs> นี่โรมิโอทหารเรือมาแล้ว
でめ海軍全奴隷。
นี่กองทัพเรือมาแล้วนะ
レベッカ
นี่เรเบคก้าก็หุ่นเชฟเชฟบะเหมือนกันนะ
ルーシ
ลู
うっせえ。
ー、ルーシー、私お手紙もらったの。
ซี่ หืม
どうして？
知るか。
น่าน่าน่าเป็นนางเอกได้เหมือนกันในเรเบคก้า
お前が考えろ。嫌だよ。じゃあ、うん。
น่ารักน่ารัก นี่ทหารเรือก็มโนไปนะว่าเจ้าหญิงเรเบคก้าโดนลักพาตัวนะ
なんだと。海軍全体に告ぐ。
แจ็คทุกหน่วยรีบ
早急に麦わらを捕らえ、
<laughs> จับกุมหมวกฟางแล้วช่วยเจ้าหญิงรีเบคก้า
レベッカを。
<laughs> อย่าวุ่นวายเลย
キュロスがいる丘までの道を俺が作る。
มา โซโลนะนี
邪魔な奴を倒したら、あとは自分で行け。
่ โซโลก็มันนะภาคนี้นี่นะท่าก็อลังการอยู่นะ จะเป็นสไตล์แบบช้านะโซโลแต่ว่าหนักนะดาบฟันหนัก นี่ เน้น damage นะ ถือว่าแรงนะ damage combo ไป นี่นะตุ้ม นี่หัวหน้าทหารเรืออยู่นั่น เคลียร์ไป
この一大事に君はどこ。
เอื้อ นี่นะ
まあいい。
ฟันมาละบ้ามฮะ
こちらは脱出の準備を進めよう。
ลูฟี่นี่ก็ได้เกียร์สี่มาแล้ว
まずは海軍の動きを鈍らせようか。
นี่ เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะ
物資を破壊すれば
part หน้าเนี่ยเล่นโซโล่ก่อนไม่ฮะลูฟี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะลูฟี่แม่ง
奴らは必ず混乱する。
damage แรงอยู่แล้วผมแม่งอัพแต้มไปที่ลูฟี่ตัวเดียวเลยโหดสุดละ ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยมาอัพแต้มทีหลังฮะ นี่ พายุหมุน ผู้นำเหรอเจ้าเจอฮาคิหน่อยดาบดำนะ นี่เจอดาบดำหน่อย
言われなくても分かっているさ。僕は物資
ถ้าเกิดนะนักดาบใช้ฮาคิแบบ เก่งๆนะก็จะทำให้ดาบดำไปเลยถาวรไปเลยครับเหมือนกับดาบของเรียวมะนะ เคลือบฮาคิจนกลายเป็นสีดำ
嘘
อย่ามาโกหกกันสิ
つかないでよ。
พ่อลูกนะอยู่ด้วยกัน
私
หนู
どっかの王子様の子なんかじゃないよ。
หนูไม่ใช่ลูกของเจ้าชายที่ไหนสักหน่อย
何百人人を殺してても、
ถึงจะฆ่าคนไปกี่ร้อยคน
手が真っ黒に汚れてても、
ถึงจะแปดเปื้อนสักแค่ไหนพ่อหนูก็มีแค่คนเดียว
私の父親は一人だよ。
ตึง
私はキュロスの子だよ。
หนูเป็นลูกของคิวรอนไงล่ะ
嘘
อย่ามาโกหกกันสิ
つかないでよ。ちゃんとそばにいてよ、兵隊さん。
นี่น่ารัก พ่อคุณทหาร เรียกคุณทหารตั้งแต่เด็กเนี่ย
私が
ให้ฉันเป็นพ่อเธอได้เหรอ
父親でいいのか。
うん。
อืม มาอยู่ด้วยกันเถอะนะคุณพ่อ
一緒に暮らそうよ、お父さん。
น่ารักรีเบคก้า นี่จับมือนะ พ่อลูก
あったかい。
อุ่นไหมคะ
ああ、
เอออุ่นมากเลยนะ
とても温かい。
แต่รีเบคก้านี่บึ้มสุดแล้วมั้งเนี่ย ในบรรดาแบบผู้หญิงที่ลูฟี่เจอนะ <laughs> หุ่นแบบเชฟบ้ามากนี่ทหารเรือ เคลียร์นะเพลงดาบ นี่โซโลท่าแรงอยู่แล้ว แรงน่าจะแรงลงมาจากลูฟี่นะ มาเคลียร์ตรงนี้ไป เอื้อ นี่เจอท่าหน่อย อาชูราสุบ นี่แรงอยู่นะอุ้ยบาโท
僕は奴の仲間に命を救われた。
บาโทก็น่าเล่นอยู่นะบาเลียเดี๋ยวรอแบบด่านที่มีให้เล่นแล้วกัน
恩人の仲間の命、これ以上狙ったりはしない。
เคลียร์ไป เดี๋ยวเราทำลายนะ ทำลายเสบียงของกองทัพเรือนะ โอเค นี่หัวหน้าทหารเรือฟัน ฟันไม่แตกไว้เกาะอ่ะฟันธรรมดาได้ เสื้อ พายุหมุน
物資の場所を教えるんだ。
ท่าก็ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่โซโล
これ以上切られたくはないだろう。
แต่อยากเล่นซันจิแล้วอะเดี๋ยวรอไป part หน้านะเล่นซันจิดู หน้าภาคบิ๊กมัมมีให้โชว์อยู่นะซันจิ มาเพื่อ นี่นะ เดี๋ยวไปฮะ นี่หัวหน้าทหารเรือ ฟัน ฟันยับนี่นะ หนีไปไหนล่ะ หัวหน้าเอฟโฟ อืมแม่งไว้ทรงผมเอฟโฟนะ เกียร์นะไวอยู่ เอื้อ นี่ damage คูณสอง โอเคตรงนี้ต่อ อยู่ในตัวเมือง นี่แฟรงกี้โชกุน <laughs> จริงๆอยากให้มีแฟรงกี้โชกุนนะ เคลียร์ เอื้อติด นี่นะทหารเรือนี่เรารีบเคลียร์ด่านนะ เพื่อตอนนี้เราน่าจะได้เวลาหนีแล้วนะตามเนื้อเรื่อง ไอ้นี่ก็ขยันยิงกูจังล่ะ
おい、バルトロメオ、
เหี้ยแม่งลงตลอดเลยไม่เนี่ยฟันผ่าไปโรบิน
僕より目立つな。
โรบินไหม
八つ咲きにされないよう
นี่ฮะสนับสนุนกลุ่มหมวกฟางและรอให้ไปถึงจุดหมาย
気をつけて進みましょう。
นี่เราก็มาช่วยเพื่อนนะเคลียร์ ให้แบบไปจุดหนีฮะจุด โอเคเคลียร์เอื้อ
ありがとよ。
นี่โซโล
お前、僕より目立つんじゃない。
โอ้โหนี่ก็ขยันแบบอุกกาบาตลงเหลือเกิน
派手な見た目、
ติดอะไรไว้ในต้นไม้
早く船にしまえ。
นี่ อ๋อพวกเราสีฟ้าเรายึดมานะตรงนี้ อือหือไป เนี่ยกองทัพเรือ ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ มา น่าจะถ้าเกิด บอสของด่านนี้น่าจะเป็นฟูจิโทระนะ เราก็จะสู้กับฟูจิโทระกัน เคลียร์ลูกน้องก่อนนี่วิชาอาชูรา เคลียร์ไปท่า
助かったわ。
นี่
ありがとう、リワトリ君。
<coughs> ขอบใจนะ ที่ช่วยเจ้าหนอนไก่
ありがたいお言葉。
เป็นคำคุณที่มีค่าจริงครับ รุ่นพี่โรบิน <laughs> แม่งอย่างกล่าวเนี่ยใครเรียกหนอนไก่ไม่โกรธด้วยสัส นี่มาแล้วอาชูรา ฟัน นี่ ท่าแม่งอย่างเท่อาชูรา เคลียร์แล้วฟันทางทิ้ง นี่นะ ใครมาฟันไว้ตรงนี้ อ้าวนี่ไงหัวหน้ายึดเลยเจอหัวหน้ามันแล้วยึดไป ตึ้ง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 เคลียร์เรียบร้อยยึดพื้นที่ทั้งแมปสีฟ้าก็หมดเลย โอเค ไปจุดรวมพลนะ วิ่งไป
港に市民が押し寄せています。このままでは瓦礫が市民に。
นี่นะ
なんだって、
นี่ฟูจิโทระว่าไงนะ
そりゃいけねえ。
แบบนี้ไม่ได้แล้ว ฟูจิโทระ นี่มาละ ไปไหนต่อวะนะ อุซอปถอนนะไปยังที่บาโทโลเตรียมไว้
ありがとな。あとは任せたぜ。
ขอบใจนะ ฝากที่เหลือด้วย
君は命の恩人だ、
เออเธอคือผู้มีพระคุณของฉันก๊อตอุซอป
ゴッドウソップ。恩人を助けるのは
<laughs> ตอนนี้ใครก็เรียกก๊อตอุซอปนะฉายาใหม่
当然のことだろう。
ก๊อตอุซอปพระเจ้าอุซอป ค่าของอุซอปนี่แบบขึ้นมาเวอร์มากเลย
お守りできたね。あとはルフィ先輩だけだとも。どこだべか。
เอ ตอนนี้อุซอปก็มีทหารนะมีลูกน้องแบบ หลายพันนายเลยนะ
万に一つ逃げたとして、その先に未来は見え、
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยคัดละนานเหลือเกิน
せめてあっしには地獄へ案内いたしやしょう。
ยึดหมดแล้วนี่มาแล้วฟูจิโฮระไม่ขี่หินมาเลยฮะ อิโซ อิโซมาแล้วไปนั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น นี่นะ
賭博のおっさん、
นี
大将だからって俺は逃げねえ。
่ ลุงเจอเปิดเกตน้อย ฟันฮึบสับ ละลายก่อนนะ ฟูจิโทระ สับทีนึงนี่เกาะหมดแล้วคอมโบอัลบั้มเลย นี่เจอ ไม่ เพลงดาบสามดาบ ไปไหนละโอ้โหลูฟี่มึงลากไปนู้น <laughs> เย่ต่อยต่อยอยู่อยู่ลากไปเฉยเลยสัตว์แต่ถ้าไม่ตายฟรี อาชูระ ฝันฟิงฟิง นี่อยู่ไหนวะเหี้ย <laughs> อยู่นู่นแล้ว นี่สามดาบอะเคลือบฮาคิ วิชาสามดาบ
切るぞ。
นี่ไม่มีสิ่งใดตัดไม่ขาด
何の真似ですかい。
ตั้งใจทำอะไรครับ ผมเห็นพูดจะเตะจะต่อยมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
剣ぞ殴るぞと。
俺は目の見えねえお前を
ฉันน่ะ ชอบซัดลุงที่ตามองไม่เห็นไม่ลงหรอกนะ
俺
เพราะฉันน่ะ
さん嫌いじゃねえからな。
จะได้เกียรติลุงสักหน่อย ฮือการได้เห็นนะ
その情けが何の役に立ちやすか。
มีประโยชน์อะไรกันครับ ผมผิดหวังกับคุณจริงๆถัดนี้ลูฟี่ก็เห็นใจฮะฟูจิโทระนะ
見損ないやしたよ。こいつでどうだ。
จะต่อยก็บอก จะถีบก็บอก ฉันไม่หนีต่อไปแล้ว
海軍大将も
เออถ้าอัดพลเรือเอกกองทัพเรือและสี่จักรพรรดิ
四皇も全部なきゃ
เขาเป็นเจ้าโจรสลัดได้ มีทางเป็นเจ้าโจรสลัดได้หรอกนี่
右手で殴るぞ。
เขียนเรียบร้อย
ゴムゴムの。
ฉันจะอัดแล้วด้วยมือขวายังยืด เอเลเพนกัน
男の戦いには立場ってもんがありやしょ。
การสู้ผู้ชายนะ มีคำเรียกว่าจุดยืนอยู่ครับ
こっちも我慢して立場貫いてんでさ。
อย่างนี้ก็รักษาจุดยืนของตัวเองเหมือนกัน
村人
ดาบแรงโน้มถ่วง
猛虎。
เสือดุ <laughs> ลูฟี่แม่งปิวนอกโลกเลย กระเด็นไปไกลเลยฮะฟูจิโทระคือมีกินผลแบบสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้อิสระนะ ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างได้หมดเลยนะแรงโน้มถ่วง
うん？こりゃ
นี่คนชาวเมืองมาไล่นะ ไม่มีแต่เศษเสี้ยวความโกรธหลงเหลืออยู่ในใจเลย
感情に怒りのかけらもねえ。みんなが
ทุกคนพยายามช่วยนายอยู่สินะ
お前さんを助けようとすんだね。あんたは一体どんな人だい。
นายน่ะเป็นคนยังไงกันแน่
優しい顔してんだろうね。
คงมีใบหน้าที่อ่อนโยนสินะ นี่ฟูจิระอยากเห็นเหลือเกิน
目
ถ้าฉันตาไม่บอด
閉じなきゃよかったな。
ก็ดีนะ โอเคนะฮะจบ part นี้นะวันนี้ก็เร็วหน่อยนะโอเคยังไงก็ ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับฝากเพื่อนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับจบภาคเดรโรซ่านะยังไงก็ bye ครับ See you next game ครับผม yeah.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の。